เออเออเออ เออเออเออ เออเบิ่งเอาโลด กลัวอะไร
ก็มัน
กลัวอะไรลูก ขึ้นมากินขึ้นมากินซุปดีกว่ามา อืม ไหนถ้าอร่อยทำหน้ายังไง รัวหัวใจมาให้หน่อยพี่พี่
อืม อืม ด้วยได้
หืม
ด้วยได้
What?
ชู
Yeah, mommy eat with you. Can I?
Mommy eat.
Thank you. How? เขาถามว่าเจเดนกินอะไรครับ พี่พี่ถามว่าเขียบกินอะไร
จิ้มชู
คะ
นั่งใส่อันนี้
กินอะไรนี่ กินอะไรนี่ อืม ไปดูไดโนเสาร์หรือยังยังเลยครับ เฮ็ดอีหยังจังซี่ พี่พี่ถามว่าอร่อยไหม พี่พี่ถามว่าอร่อยไหมครับ
One.
แซ่บบ่ครับ หน้าหวานมาก
ทำมันละแต่ จำ
ทำเหมือนลาตาตุยทำเหรอ
เอา เอา
ชอบ
โอ้ no ไม่เอากินชุง
เนาะ เจเดนชอบหมูเจ้าหรือยังนะเขาถาม ชอบไหม เปื้อนเบิดเสือ ชอบหมูเจ้าไหม พี่ถามชอบหมูเจ้าไหม เอาขอ50,000ใจหน่อยครับ
ไม่ กิน กิน
แซ่บบ่
มันนั่งกิน
เหมือนน้องกิน เพิ่นกินซุปหมูเจ้าค่ะ มามีจิ้มนิดหน่อยได้ไหมครับ
กิน
ให้มามีจิ้มได้ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เอาซุปอีกบ่ แม่คือสิบ่ได้กินดอก กินซุปเบิดมื้อเจ้าค่ะ
Mom.
ยังมี เอาอีกไหม
ป้า
Yummy.
ผู้
It's not.
ผู้เจ๊
พี่ถามว่า daddy ไปไหน
มาแล้ว
หมดแล้ว โชว์พี่ๆซิหมดหรือยัง เอาอีกบ่ เอาอีกไหมครับ เอาอีกไหมครับ
ไหมครับ
เอาครับ
ครับ
Sit down. Wait here with mommy go get more soup for you. Okay? คุยกับพี่ๆก่อน โอเคไหม เดี๋ยวมามีไปเอาซุปมาให้ เข้าใจไหมครับ
เอาชู
เนี่ยบอกพี่ๆว่านี่คือรสอะไร
เป็นอะไร
โอเคไหม แล้วก็โชว์พี่ๆอยู่มีสิงโต and ยีราฟโอเคไหม โอเคไหมครับ มา เดี๋ยวมามีไปเอาซุปมาให้ มาเฝ้าไลฟ์ให้มามีกับพี่ๆ ฝากด้วยนะครับพี่ๆ แม่กลับมาถึงหนูต้องได้50,000ใจโอเคไหม
ให้มันใจ
ครับ
กินน้ำ โต๊ะ
เดี๋ยวมามีแล้วบอกพี่ๆด้วยว่าของเล่นมีอะไรบ้าง เดี๋ยวมามีมา เข้าใจไหมครับมามีไปเอาซุปมาให้ เข้าใจไหม คุยกับพี่ๆ
กิน ไปนะ
ไปไม่ได้ต้องคุยกับพี่ๆมามีไลฟ์สดอยู่ เดี๋ยวมามีไปเอาซุปมาให้เจเดนตรงนี้โอเค
เรียนไป
คุยกับพี่ๆก่อน
นอน อมกะยัน
เอาอย่าทำของง่าย นี่พี่ๆอยู่นี่
หนึ่ง
โอ้ยนอบันนี้สินอนแล้วบันนี้ สรุปแม่จะได้ไปไหมเนี่ย
ไม่
เอา